ดูดิดูดิดูดิเดินมาแล้วอ่ะน้องๆเดินมาแล้วอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เออ ก็ต้องเป็นไก่ผสมไดโนเสาร์ เหมือนมากดูเขาทำสีเหมือนมากดูมันต่อสู้กัน เฮ้ยเฮ้ย
หนูดีมันด้วยจ้า
ค่ะพี่ดี วันนี้เราจะไปไหนคะ
ไปดูไดโนเสาร์ที่เซ็นทรั
ไปดูไดโนเสาร์ที่เซ็นทรัลใช่ไหม
ล
วันนี้เขามีไดโนเสาร์มาที่เซ็นทรัลตั้งประมาณแบบ20กว่าตัวเลยใช่ไหมคะ
20กว่าตัว
น้องๆคนไหนที่อยากจะมารีบมาเลยนะ วันนี้เป็นวันแรก
เห็นหนูไหมเห็นหนูไหมหนูจำมากเลย
เห็น
อยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่ที่เซ็นทรัลอุบลค่ะ
เซ็นทรัลอุบล
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างไดโนเสาร์บุกอุบล
ว้า
ว่าแล้วก็ค่าเข้าชมเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวเราแจ้งไปอีกทีนะคะ
ตอนนี้ อันนี้
ว้าว
ตอนนี้ก็ถึงแล้วน้องๆ ถึงเซ็นทรัลแล้วนะ
ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหนอะ
ไหนอะ
นี่
นั่นไงหนูเห็นมันคอยาวเลยเห็นแล้ว
เห็นยังพี่ดี ไหนไหน
อุ้ยโอ้
ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหน
เห็นน้องนายไหม
ไม่เห็นอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลแล้ว
ใช่เราถึงเซ็นทรัลแล้ว
นู่นไง เป้าหมายของเราว้าวใหญ่มากเลย
มากเดี๋ยวเราจะไปดูไดโนเสาร์กัน
โอเค
เขาบอกว่ามี 20 กว่าสายพันธุ์เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง
มาดูกันสิว่าจะดูหมดหรือเปล่า
โอเค โอเคไป
Let's go.
คุณขาว
คุณขาว
เห็นไหมลูกโอ้น่ากลัวไหม โอ้
ยัง
แม้ใหญ่กว่าหน้าอีก
ว่าจะไม่เยอะ
ตอนนี้เรากำลังต่อคิวเนาะ เฮ้ยคนเยอะมากอ่ะ ไหนมามีบอกว่าไงนะ
ไม่เยอะ
มีบอกว่าวันแรกคนไม่เยอะ
เราคาดว่าพรุ่งนี้คนน่าจะเยอะกว่านี้อ่ะ
ใช่พรุ่งนี้น่าจะเยอะ อ่ะคุ้มขาวคุ้มขาว
เด็กๆพร้อมไหมน้องนายพร้อมไหมน้องนาย
พร้อมไหมครับ
ได้
เฮ้ย อันนี้ก่อนเข้าก็ต้องวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ
อ่ะคุณเขาทำบ้าง อ๋อ นี่ก็อยากทำ
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่
36.1
เฮ้ยแพงจังเลยตัวนิดเดียว ไปสอบถามความพร้อมหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับพร้อมไหม เลย ร้องอย่างเดียว ไหนขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับ เป็นไงอะไรนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไม
ตื่นเต้นทำไม ตัวนี้เขายังทำไม่เสร็จหรือเปล่า
เกินปะเนี่ย ปั๊มอ๋อปั๊ม
คุณเขาไหมครับคุณเขาไหม
ครับผม โอเค
ไหนไหน
ไหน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 
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไหน
คำรามไดโนเสาร์
อ๋อมีนี่ด้วยมีนี่ด้วย มีแบบไดโนเสาร์ขี่
อยากขี่
อะไรนะ
อยากขี่เลย
ไปดูก่อน
เดี๋ยวค่อยขี่ไหมไปเริ่มจากตรงไหนดี
อ่ะ
ตัวแรก
ไปเลยน้องนาย
น้องนาย
ตามมามีไป
ไม่อยากด้วย
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
เมกะเละ
อ๋อนี่ไง
อันนี้ไงเมกะเละ
เมกาแรปเตอร์อ๋อนี่ไง raptor
อ๋อ
อันนี้ raptor นะโอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
ร้องทุกตัว ร้องทุกตัว
เฮ้ย เฮ้ย
ขุนกลัวไหม
เอ้าไม่กลัวเหรอ
สวัสดี
ระวังนะในคุณเขา
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย เฮ้ย คุณเขากลัว
กลัว
เฮ้ย ไดโนเสาร์หลุดออกมาน้องนาย
ไปดูไปดูแล้วไปดูไปดู
เฮ้ย
กลัวไหม
โอ้ยตัวนี้มันหลุดออกมาโอ้ย <laughs> ไหน
อ๋อเขาให้เอาตังค์ใส่เข้าไปเหรอ
เอาตังค์
อยากเอาตังค์
ฮะ
อ่ะ
มีเอาตังค์ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ดี
ไหน
พี่ดีไปเร็ว
มีการให้ตังค์ด้วยเหรอ
ยังไงนี่ไง
ไหนไหนไหน ให้ตังค์ไดโนเสาร์ด้วย
จับดูจับหลุดออกหมดแล้ว
เป็นไงอ่ะเป็นไงเป็นไงบ้าง มันนิ่มไหมมันนิ่มไหม ตัวมันนิ่มๆไหม ตัวนิ่มๆหรอ
ไปจับแก
ไปถ่ายกับพี่ไหม โอ้
มีลูกไดโนเสาร์ด้วยตัวเล็ก เขาเห็นเราด้วยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เขาหันมา
เฮ้ยเขาเห็นเราจริงเหรอ เฮ้ยเหมือนเขามองหน้าเราเลยอ่ะ
รู้ไหมหนูตอนนี้ให้ตาไหน
อันนี้คือ อะไรพาราเซโลซอรัสอะไรมิป๊าป๊าก็ไม่รู้จัก อะไรไปเทียตัวเร็วตัวนี้ตัวนี้
ไล่ไปทีละตัวเดี๋ยว
ตัวนี้เหมือนนก
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้จริงๆเปล่าเนี่ยนี่ไงโอ้สเตโกซอรัส เขาชอบมากน้องไนล์ก็ชอบมากตัวนี้ครับ
นี่เขาเจอตัวโปรดเขาแล้วเขาเจอตัวโปรดเขาแล้วไทรเซราทอป
อันนี้อะไร
ไทรเซราทอปตัวโปรดเขา
ทีเล็ก อันนี้ไงทีเล็ก
ที่เล็กตัวกดหนูชอบตัวนี้ ได้ ตัวโปรดน้อย
อ๋อนู่นไง
โอ้ยบ้าบ้า
อะไรครับ อ๋อไทรเซราทอปขอโทษขอโทษ
ไทรเซราทอป
น่าเป็นตัวนึง
โอ้ท่องได้หมดเลยเดี๋ยวขอดูไทรเซราทอปก่อน โอ้ยไทรเซราทอป ไม่รู้จะถ่ายใครก่อน
ไม่กลัวนะไม่กลัวเลย
ขาว
คุณขาวคะ
ขาวว้า
กลัวไหมอ่ะกลัวไหมหนูกลัวไหมเออ ชี้ด้วย
ไหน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 
ไอชี้ไดโนเสาร์อยู่ไหน ไดโนเสาร์อยู่ไหน ไปนู่นแล้ว
<laughs> ชอบมากชอบมาก โอ้ป๊าป๊าก็ไม่รู้ว่ามันชื่อตัวอะไรบ้างอ่ะนะ นี่สวยมากเลยอ่ะ มันน่าจะนุ่มๆเอ้ยตัวนี้หลับตัวนี้หลับ เป็นไงอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ย
มันเรียกว่าไข่
อ๋อนี่ไข่เฮ้ยมีไข่ด้วย
ไม่ไข่ด้วยอ่ะ
เออไข่มัน
อุ้ยมีหัวออกมาด้วยอ่ะ
เออ มันชื่อหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เหมือนนกไอ้นี่มีขนด้วยไข่ไดโนเสาร์มีขน
โอ้ยสาวคน
แต่นี้ป๊าเคยเห็นนะมันชื่ออะไรอ่ะ ชื่อจีนจีนจะต้องแบบเจอที่เมืองจีนแน่ๆเลย เฉียนโจว
ไดโนเสาร์ตัวจริง
อะไรนะครับ
มันเป็นไดโนเสาร์ตัวจริง
ไดโนเสาร์จากเมืองจีนเหรอ
ทำไมว่าไดโนเสาร์จากเมืองจีน
ก็ชื่อมันเหมือนจีนน่ะเฉียนโจว
ไม่ได้
น่าจะเจอที่เมืองจีน
ไม่
โอ้ยตัวนี้ดุเว้ยตัวนี้ ดุตัวนี้ดุ ดูดีตัวนี้ดุ
นี่ดุทำไมเจอไดโนเสาร์ดุทำไม กลัวสิหนูต้องกลัวสิดู
น้องนายตัวนี้ดุมากเลยดูหน้ามันดิเฮ้ย
ดุไหม
เฮ้ยคุณเขาไม่กลัวเหรอ
ใจคิดคือได้
อืม
แล้วแบบมือเขาอย่างนี้ด้วยนะแบบเล็บเขาอย่างนี้ด้วย อย่างนี้ด้วยดูดิ
ดูป๊าป๊าดูนั่นมันสูง
นี่ เจ้ายักษ์ใจดี โอ้ยสูงมาก
มาจัดการทีเล็กได้ด้วย
ฮะ
มาจัดการทีเล็กได้ด้วย
จริงเหรอ
ป๊าเอาไปมองดูแล้วอีก
ดูหนังเยอะนะเนี่ย อะไรนะ
แล้วมา
น้องนาย มันต่อสู้กัน
เฮ้ย
อะไรนะ
มีตัวเล็ก
ตัวนี้มันต่อสู้กับตัวนี้หรอ ดูสิน้องๆดูสิ เหมือนมากดูเขาทำสีเหมือนมาก ดูมันต่อสู้กันมันต่อสู้กันดูสิ โอ้ย
ไปทางนู้นมั่งไปทางนู้นมั่ง ไปทาง
โอ้ยมีเสียงด้วยดูดิ เฮ้ยดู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 แล้วโอ้ยมันจะกัดเราเปล่าเนี่ย ดูดิดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสู้สู้สู้ เฮ้ยไดโนเสาร์
ไม่มีใครกลัวเลย เขากลัวหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันบ้าง
เมื่อกี้ไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่เราดูคนดูเยอะมาก แต่ว่าทีนี้เรากลับกันมาดูไดโนเสาร์ไม่มีคนเลยอ่ะไดโนเสาร์ที่ถูกลืมอ่ะ น่าสงสาร
เหมือนตัวอะไรอย่างนี้เขาเอามาแปะไว้ <laughs> ไม่มีใครสนใจดู อันนี้มีแต่ตัวใหญ่ โอ้เนี่ย ตัวใหญ่ๆเขาตัวใหญ่กันทั้งนั้นเลย มาดูตัวนี้ เงา ไดโนเสาร์หรือนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
อันนี้ไดโนเสาร์หรือนกกระจอกเทศ
ไหนนี่เหรอเรียกว่าไดโนเสาร์ที่
อันนี้เหมือนกิ้งก่า
เด็กเนี่ยหนูดีบอกว่าเขาเรียกว่าไดโนเสาร์กิ้งก่า
เออเหมือนกิ้งก่าเนาะ
เอาไปถ่ายใกล้ๆดูไหมสวยนะด้านข้างอ่ะ
ไหนดูสิเออเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดู
ไปดูใกล้ๆเร็ว
ว่า เขาตัวเล็กแล้วเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดเขาหน่อย เฮ้ย ว่าไม่ได้ เขา ดูดิ เฮ้ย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  เฮ้ย
มาดูไดโนเสาร์กิ้งก่า
สวยนะตัวเล็กแต่สวยนะ ไหนดูดิ เฮ้ยมีเสียงด้วยเฮ้ยมีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยเหรอ
มีเสียงด้วย
เฮ้ยจะสวยนะ
น้องนายทำท่าตัวนี้ให้หน่อยทำท่าเหมือนตัวนี้ทำท่าเหมือนตัว
ไดโนเสาร์
ท่าเหมือนตัวนี้ให้หน่อยหันมองกล้องด้วยหันมองกล้องป๊าป๊าด้วย
นี้หน่อย ไหนว่า
ดูดีทำเอง
ก็ไปน้องผักบก ก็
เฮ้ย
อันนี้ก็ทำอาร์ตไอ้ตัว
ฮะ
ไดโนเสาร์หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ไดโนเสาร์หรือกบ ว้าย อันนี้ก็สวย มีขนขนด้วยอ่ะน้องๆ อันนี้ทรงผมมันเท่มากเลย ถ้าแอบมีเสียงดุด้วย
ไปดูเร็วไปดูเร็ว
ไปดูกันไปดูกันไหนไหนไหนพาป๊าไปดูหน่อยเฮ้ยน่ากลัวมากเหมือนมาก
ป้าพาหนูไปขี่ไดโนเสาร์ได้ไหม
ได้
อันนี้ก็ร้านขนมกินปลา เขาก็จะแย่งปลากันหรือเปล่าปลาเขาแย่งปลากันหรือเปล่า
อะไรนะ
เขาแย่งปลากันหรือเปล่า
เขาแย่งปลา
นี่ไงปลาอยู่ในนั้น
เออจริงด้วย
อ๋อให้ดูปลาลูกชายบอกว่าให้ดูปลา
อ๋อ อ๋อชี้ให้ดูปลาน้องนายชี้ให้ดูปลา ปลา รู้สึกเหมือนมาอยู่ในโลกไดโนเสาร์เลย เหมือนอยู่ในหนังของสตีเวนสปิลเบิร์ก <laughs> ดูน้องๆดูดิ แบบ มันน่าจะนุ่มๆนะป๊าว่า
ป้า
เหมือนยางพาราอย่างนี้หรือเปล่า เจ้าไดโนเสาร์โมฮอค มีทรงผมโมฮอคด้วย
มันไม่ได้ชื่อโมฮอค
โอ้
อ๋อ
ยโอ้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 ย
เขาห้ามจับเขาห้ามจับสั่งพังหมดแล้ว
ห้ามจับเขาห้ามจับรู้ไหมครับเวลามาดูห้ามจับรู้ไหมครับดูอย่างเดียวนะ โอเคไหม
จับเหรอ
โอ้ย โอ้ย
ป๊าป๊าหนูอยากไปขี่
เดี๋ยวพาไป ว้า
ป๊าป๊าพอแล้วได้ไหม
โอเคโอเค
พอแล้วหนูขอไปขี่หน่อยได้ไหม
จะไปไหนครับ
ขี่ไดโนเสาร์ตรงนั้น
ไหน ขี่ไดโนเสาร์
ตรงนั้นไง
มันจะไม่กัดเหรอ
มันไม่กัด
อันนี้เขาให้ขี่ถ่ายรูปเหรอ
อะไรครับ
หนูอยากขี่ตัวนั้นหนูอยาก
อยากขี่ไทรเซราทอปส์
อยากขี่ไดโนเสาร์
เอาไหม เดี๋ยวขี่ไหม
หนูขี่ตัวไหน ตัวนี้แน่เลยให้ป๊าป๊าเดา นี่ ป๊าป๊าอยากรู้ว่าเขารู้ได้ไงว่าไดโนเสาร์ตัวไหนร้องยังไงอะ
เอ้ยนั่นไงร้องเหมือนไก่เลย
คือรูปร่างหน้าตามยังพอเดาได้ใช่ไหมจากฟอสซิลใช่ไหมแล้วเสียงเขารู้ได้ไงอ่ะ
เขาก็คงสมมุติแหละหน้าแบบเนี้ยก็ต้องร้องแบบเมื่อกี้นั่นแหละ
ไหนไหนไหน
ร้องเหมือนไก่แล้วก็ต่อแถว
เออ มันคล้ายๆไก่มันก็ต้องร้องเหมือนไก่นะเออมันคล้ายไก่อ่ะดูดิ มีหงอนด้วย เออ ก็ต้องเป็นไก่ผสมไดโนเสาร์ เป็น ไก่ไดโนเสาร์ ตอนนี้เรากำลังต่อแถวอะไรกันครับ อ๋อขี่ไดโนเสาร์เหรอ
เขาจะเล่นตัวไหนเขาไม่เดี๋ยวพี่เขาจะ
น้องนายขี่ตัวไหนลูก
ที่มาเป็นแย่
อะไรนะ
ที่มาเป็นแย่
ที่มันเป็นแยดเหรอ อ๋อโอเค เอาไปได้อะไรมา
ไดโนเสาร์
เอ้า ว้าว
อ่ะ <laughs>
ว้า ว
เอาอะไรเอาอะไรจะไปไหน
น้องนายครับ น้องนายบังคับได้ใช่ไหมลูก บังคับเหมือนจักรยาน เอ้ยเหมือนมอเตอร์ไซค์เข้าใจไหมหนูต้องน้องนาย มือขวาหนูต้องบิดบิด บิดหมุนหมุนมันก็จะเดินหน้าเข้าใจไหม แล้วนี้หนูก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ป้าป้า
ได้ไหม ได้ไหม สู้ไหม สู้
หายนะลูกบาทนะลูก
ตัวนี้มาอีกแล้ว ดูดิดูดิดูดิเดินมาแล้วอ่ะน้องๆเดินมาแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
บายบายขุนเขาบายบายหน่อย แหมแสนรู้จริงเลยไดโนเสาร์ตัวนี้ พี่ดี เตรียมพร้อมยัง โอเค โอเค เข้าไปแล้ว เอาบัตรให้พี่ก่อนบัตรให้พี่ก่อนครับ ไป <laughs> น้องนายบิดตัวแล้ว โอ้ได้ด้วยเหรอ ไหนว่าตัวนั้นไม่ได้ โอ้ได้ น้องนาย อาจารย์พี่ดีไม่ห่วงเลยพี่ดีแบบน่าจะได้อยู่แล้วแต่น้องนาย ไม่เคยอ่ะ เออได้ใช้ได้ใช้ได้ ไหนดูหน้าสิดูหน้าสิโอ้โหดิฟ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  โอ้โห โอ้โห น้องนาย สู้ๆนะ โอเคดูทางด้วยดูทางด้วย เก่งมากบ๊ายบาย เดี๋ยวนี้ย้อนสอน ว้าวอ๋อน่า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  โอ้ไหน น้องนายน้องนาย โอ้โหโอ้โหดิฟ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  ระวัง อือหืออือหือเก่งเก่ง ไม่ใช้ได้น้องนายใช้ได้ มีทักษะมีทักษะ เอาไม่ได้ไม่ได้หยุด เดี๋ยวพี่เขามาแก้ให้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เขามาทำให้ลูก ไดโนเสาร์น้องนายหยุดหยุดเดินหยุดเดินพี่เขามาแก้ให้แล้ว อันนี้ได้โอ้โหเด้งแล้วเด้งแล้วโอ้โห <laughs> เมื่อกี้มันไม่ติดนะครับตอนนี้พี่เขาแก้ให้แล้ว ขาสั้นขาสั้นไปหน่อย ขาสั้นขาสั้น หมดเวลาแล้ว ไหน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 น้องนายน้องนาย เห็นว่าป้าไหมเนาะเจ เป็นไงบ้าง
แม่ชี
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
สนุกมากเลยอะ
เก่งมากพี่ดีตบมือหน่อยเก่งมา
ตอนนั้นคือ
ก
มันไม่ได้ปิด
มันเป็นไงมันเป็นไง
มันไม่ได้เหยียบธรรมดามันต้องเหยียบแบบต้องบังคับมือด้วย
เราต้องเหยียบเราต้องเหยียบแล้วบังคับมือด้วยเหรอ มันต้องเหยียบแล้วบังคับมือด้วยเหรอ
ต้องเหยียบแล้ว
โอ้ป๊าป๊าเห็นด้วยหนูดิฟด้วยเมื่อกี้ดิฟวูบเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยสนุกไหมครับ
แต่ว่าหนูไม่อยากไปเล่นตรงนั้นต่อ
ไปดูซิไปดูซิ เอาไหนไปดูตรงไหนต่อ
อยากเล่นเป็นตัวตรงนั้น
ไป หาหมามีกัน ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วครับเขาเปิดไฟนะครับโอ้สวยเหมือนกันนะน้องๆดูสิ ดูสิโอ้โห ยิ่งเปิดไฟตกแต่งยิ่งสวย โอ้เจ้าคอยาวโอ้ โอ้สวยมากอ่ะมีไฟก็สวย สวยไปอีกแบบ นี่ครับเปิดไฟตกแต่งแล้ว
หนูอยากเล่นอ่ะ
ว้าว โอ้ของเล่นก็มีตุ๊กตาไดโนเสาร์เยอะแยะไปหมดเลย
ของพี่มาเลือกก่อน
ของชอบน้องนายเลยเนี่ย
อ๋อตัวนี้เหรอ
นี่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
300
ไข่เซอร์ไพรส์หรือเปล่า ไหนครับ
300
300
มีเสียงใช่ไหม เอาตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวมันมีเอาตังค์ให้
ตัวไหน
เปิดเสียงเลยนะ
คุณเขาก็อยากได้
คุณเขาได้แล้วไง
โอ้เยอะมาก ตัวเล็กก็มีตัวเล็กก็มี
ขอบคุณค่ะ
มีฟอสซิลด้วยอ่ะ ฟอสซิลก็มี ว้าวเหมือนมากเลย
ตัวเล็กเท่าไหร่คะ ตัวไหนคะ ตัวเล็ก200ค่ะ
ตัวเล็ก 200
เอาไหมตัวนี้ไหมหนูน่ะ
ตัวนี้200ชอบได้อีกแล้วขุนเขา
คือหมดมากกว่าค่าเข้าบัตรอ่ะ ที่อยู่นี้เขา
อันนี้คือไคลแม็ก
อันนี้คิดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเปิดเสียงให้ อ่ะพี่เขาเปิดเสียงให้ก่อน
เป็นไงบ้างพี่ดีเมื่อกี้
สนุกมากๆเลยค่ะ
ว้าวน้องนายสนุกไหมลูก สนุกมากครับไงบ้างขุนเขาเป็นไงบ้างเอ่ย ไม่ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนไงโอ้ยน่าสงสารเดี๋ยว
ร้องไห้
ร้องไห้เดี๋ยวให้หนูโตกว่านี้ป้าจะพามาใหม่
โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำเที่ยวต่อไปด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ถ้าหากต้นไม้ล้ม
โอ้ยช่างก็เหอะ ว้าวบ๊ายบายหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะดูคลิปจบแล้ว ชอบคลิปของหนูดีใช่ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กดยังคะ อย่าลืมกดนะ บ๊ายบาย